เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐพบปะกับพี่น้องชาวอำเภอสะเดา
วันนี้ ถือว่าเป็นวันสำคัญ ของพี่น้องชาวสะเดา เมื่อสักครู่ท่านสวอนุมัติ ซึ่งเป็นพี่น้องชาวสะเดา และได้มาขอกำลังใจขอความเมตตาจากพี่น้องชาวสะเดาให้กับน้องโบ๊ทเบอร์ ผมก็ปราศัยมาหลายหลายที่ นะครับแทบจะพูดได้ว่าเกือบทั่วประเทศไทย ผมยังไม่เคยเห็น นะครับเสียงของมหาชนที่หนังช่อง 3หนังช่อง 7สู้ไม่ได้เลยกลายเป็นดราม่า เปิดช่องไหนก็มีแต่ธรรมนัสน้องโบ๊ทธรรมนัสน้องโบ๊ท มันเป็นเรื่องของคนขี้แพ้ครับพี่น้อง ยังไม่ทันเข้าสู่จังหวัดสู่ประเทศมาเลเซีย ด่านนอกด่าน เยอะแยะไปหมดทั้ง3ด่าน2ด่านด่านสะเดาด่านปาดัง พี่น้องครับ อดีตผ่านมาการค้าการขาย โอ้โหชาวบ้านนะครับได้ขายของดีนะครับ ผมถามว่าวันนี้ ถ้าคนสงขลาโดยเฉพาะคนสะเดาไม่เอาเด็กหนุ่มไฟแรงที่มีการศึกษาดีทำธุรกิจมาเป็นตัวแทนของท่านแล้วท่านจะไปเอาใคร ผมขนลุกเลย หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ รัฐมนตรีหลายท่านมาพูดเลขามาพูดเหมือนกับว่าจะหาเสียงอย่างเดียวขายพรรคพลังประชารัฐอย่างเดียวนโยบายในรัฐของรัฐบาลผมไม่ได้เถียง เมื่อวันก่อนดูรายการนะครับของหมาแก่และแมวสาว เขาประกาศข่าวอย่างภาคภูมิใจว่ามีผู้แทนกระทรวงกระทรวงหนึ่ง ออกมาบอกข่าวดีให้ชาวบ้าน ข่าวนั้นคือราคามาม่าไม่ขึ้นครับ เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากพี่น้อง กินจนผมจะร่วงหมดแล้วนี่ เราคงไม่ต้องว่าใครพูดใครนะครับว่าใครเป็นคนพูดพี่น้อง เราไม่ได้พูดเอามันเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น แล้วก็กลืนน้ำลายตัวเองพรรคพลังประชารัฐไม่ทำ
พี่น้องครับ ด้านหน้าของ เอาถอยหลังกันนะครับ วันนี้ท่านหัวหน้า ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ที่พี่น้องชาวสะเดาต้อนรับและก็ยืนยันกับท่านว่า วันที่ 16 เลือกเบอร์ 3 แน่นอนใช่ไหมครับ เอาละครับพี่น้องนะครับขออนุญาต
ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ ครับ
เรา ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้ ผม ในนามของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มาขึ้นเวที ที่ภาคใต้นี้ เป็นครั้งที่5แล้วนะครับน้องโบ๊ทครับ ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นน้องโบ๊ทเบอร์ นะครับเพราะฉะนั้นวันที่ 16 ไปเลือกน้องโบ๊ทเลยครับ ผมอยู่ใน รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มา 8 ปีแล้ว ได้ทำงาน ในหลายๆอย่างที่ช่วยประชาชนเฉพาะอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐาน ในการสร้างถนน สร้างทางรถไฟ สร้างระบบ BTS นะครับทั้งหมดนี้ เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนชาวไทย ทุกคน ผมมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้น ด้วยความอยากที่จะทำให้กับประชาชนได้อยู่ดีกินดีขึ้น ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับพวกท่านทั้งหลายว่าเรา ทุกคนนั้นมีความกินอยู่ที่ดีแล้วก็ อยู่อย่างสันติสุข จะต้องอยู่ด้วยความสงบและก็รักใคร่กลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียว อย่างที่ผมเห็นชาวสะเดานี่แหละครับ ชาวสะเดานี่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนคนไทยในการที่จะรักใคร่รักความสามัคคีซึ่งได้เห็นอยู่ในวันนี้นั้น รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ได้ทำในทุกเรื่อง ในเรื่องหนี้นอกระบบในเรื่อง หรือว่าเยียวยาให้กับผู้ได้รับ วาตภัยต่างๆนั้นเราที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยเพราะฉะนั้น ต้องรับทราบว่า เราทุกคนนั้นมาเพื่อที่จะมา รับใช้พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ขอให้พี่น้องประชาชนจงมั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ใช่เป็นพรรคเฉพาะกิจ เป็นพรรคที่จะให้สถาบันการเมืองที่เข้มแข็งต่อไปและเพื่อที่จะมารับใช้ประเทศชาติประชาชนและสถาบันเป็นที่รักยิ่งของเราทุกคน นะครับ ผมก็ขอฝากพรรคพลังประชารัฐไว้กับพี่น้องชาวสะเดา ทุกคนเลยนะครับที่มาแล้วไม่ได้มาในวันนี้ ขอให้ ทั้งสาม น้องบอส น้องบอส เพราะฉะนั้นวันที่ 16 นี้เราหวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะให้ความ ร่วมมือร่วมใจกันมาลงคะแนนให้กับน้องโบ๊ทซึ่งเป็น คนของ อำเภอสะเดาโดยแท้นะครับ
รบกวนนะครับนายครับหันหลังให้ ปลอดใสครับเชิญนักข่าวนะครับขึ้นบนเวทีเลยครับพวกเราเดินไปหาทุกคน สวยไหม สวยไหม ชูดาว เรามาไม่เยอะ12,000 คนสติ๊กเกอร์หมดแล้ว
เอาได้นั่งลง
เอาพักผ่อนพักผ่อน พี่น้องก็รู้ว่า
นะครับผมดีใจจริงๆเพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วรู้เลยว่าคนพื้นที่นี้
ก็เท่าที่เห็นนี่ก็มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนที่จะให้การยอมรับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะครับ แล้วก็ รับน้องโบ๊ทเข้าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับจังหวัดสงขลาอีกคนหนึ่ง
สมมติว่าน้องโบ๊ทได้รับเลือกตั้งเนี่ยจะดูแลสะเดา
อะไรนะครับ
หรือเปล่าครับ ถ้าน้องโบ๊ทได้รับการเลือกตั้งจะดูแลสะเดาเขต 6เป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
โบ๊ทก็เป็นหน้าที่ของโบ๊ทจะต้องมาดูแลนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเขารู้ว่าเขาเป็นคนหนุ่มที่จะต้องพัฒนา บ้านเมืองเขายังไงนะครับ โอเคแล้ว โอเคจ้า
ไปไม่ถูกเลย อยากฝากอะไรไหมครับ อยากฝากอะไรถึง
ไม่มีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไว้ให้ได้เลือกก่อนได้ก่อน
ได้ครับได้ครับครับครับ
เดี๋ยวก่อนให้เขาเลือกได้ก่อน
ให้ท่านเลือกไม่ค่อยพูดนะครับนาย
ฮะ
ค่อยพูดนะครับ ครับ
ครับ
ก็เหมือนที่น้องโบ๊ทพูดนะครับก็โอกาสนี้เป็นโอกาสที่สำคัญที่สุดก็น้องโบ๊ทก็จะฝากคนบ้านเราคนพื้นที่เป็นสสคนแรกของคนอำเภอสะเดาที่นี่ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
นะครับผมดีใจจริงๆเพราะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วรู้เลยว่า คนพื้นที่นี้
เพชรงามของจังหวัดสงขลา ผมเอง อยากให้พี่น้องทุกท่านร่วมแรงร่วมใจเราต้องช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์นำเพชรเม็ดงามเด็กหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถวันที่ 16 นี้ขอให้พี่น้องทุกท่านเข้าคูหากาเบอร์ 3น้องโบ๊ทครับ
ท่านเชื่อมั่นในพรรคพลังประชารัฐและบุคคลในพรรคพลังประชารัฐทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าที่สส โบ๊ทเบอร์ 3โบ๊ทเบอร์ 3
มนตรีเมืองสะเดาคุณอนันต์พฤกษานุศักดิ์หรือครอบครัวพฤกษานุศักดิ์ผมมั่นใจว่าพี่น้องชาวสะเดาที่นี่ทุกท่านคงจะรู้จักครอบครัวผมกันเป็นอย่างดีนะครับก็ธุรกิจของครอบครัวผมก็มีอยู่3หน่วยหลักๆนะครับอย่างแรกคือธุรกิจยางพาราอันที่2คืออสังหาริมทรัพย์ Finance หรือการเงินนะครับนะผมก็ดูแล3ธุรกิจนี้ให้คุณพ่ออยู่กับครอบครัวแล้วก็มีพี่น้องที่เป็นชาวเขต 6พื้นที่บ้านเราพี่น้องชาวสะเดาที่นี่วันนี้ก็มากันเยอะแยะก็เป็นพนักงานเป็นคนในครอบครัวของผมนะครับมากันเยอะมากนะครับก็ผมก็ดูอยู่และดูแลอยู่ประมาณ 200-300 คน พี่น้องครับมาถึงจุดนี้พี่น้องสงสัยไหมครับว่าน้องโบ๊ทเล่าอะไรพวกเรามาน้องโบ๊ทพูดอะไรออกมา น้องโบ๊ทคิดอะไรน้องโบ๊ทกำลังทำอะไรอยู่สงสัยไหมครับทุกคนสงสัยนักข่าวสงสัยพี่ๆน้องๆสงสัย โบ๊ทก็สงสัยตัวเอง แต่เหมือนที่โบ๊ทบอกโบ๊ทจะบอกพี่น้องทุกคนวันนี้ ชัดๆอีกครั้งในเวทีที่ 6 ของโบ๊ทในชีวิตครั้งนี้เวทีใหญ่ที่อำเภอสะเดาที่นี่เทศบาลเมืองสะเดาที่นี่ว่าน้องโบ๊ทมีแค่2จุดประสงค์หลักๆเลยครับที่น้องโบ๊ทตัดสินใจ เพิ่ม หน้าที่ในชีวิตน้องโบ๊ทอีกหน้าที่หนึ่งเข้ามาคือหน้าที่ที่ต้องมารับผิดชอบชีวิตพี่น้องชาวสงขลาเขต 6ทั้งหมด ก็คือ 1น้องโบ๊ทเกิดและโตที่นี่น้องโบ๊ทต้องการตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดครับผม ข้อแรกครับข้อแรก ข้อที่2ครับเพราะน้องโบ๊ท ได้โอกาสมากกว่าคนอื่นน้องโบ๊ทได้ไปเรียนได้มีโอกาสได้ฉกฉวยอนาคตเหล่านี้มาแบ่งปันพี่น้องเพราะฉะนั้นน้องโบ๊ทเลยต้องการมาพัฒนาบ้านเกิดน้องโบ๊ทให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ นี่คือข้อ2แล้วถ้าพี่น้องเห็นคนแบบนี้ที่ยอมอยากมาทำเพื่อบ้านเมืองแบบนี้ใน2ข้อนี้เอาไม่เอาครับ เอาไม่เอาครับ เบอร์ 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 ขอบคุณครับ
Thank you. Thank you. Thank you.
ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็น
ดังเลยดังเลยดังเลย ต้องมาต้องมาต้องมาบัตรคอเสียงดังๆอีกทีต้องมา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 
ประชาธิปัตย์ เป็นพรรคที่ให้ความ
มานานนักหนา ไกลไกลบุกไปทุกที่พระแม่ธรณีที่พวกเราศรัทธา
กำลังใจดร.เอต้องมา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 
ประชา ธิปัตย์เกรียงไกล อยู่ผู้ชาวไทยมานานนักหนา หลายสิบปีเพราะมี
ผมมาที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมมาอยู่กับพรรค
ในอนาคตนะครับ ดร.เอเนี่ยครับ ในอนาคตสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้อย่างแน่นอน ที่นี่ประชาธิปัตย์เบื่อ เพราะฉะนั้นต้องปรับกับผมมาเป็นรองหัวหน้าพรรคก็อนุญาต บอกกับเลขาธิการพรรคแล้วว่า ไอ้ประเภทใจไม่ถึงผึ่งไม่ได้ขี้เหนียว ไม่ไกลจิตประชาชนหลบหน้าหลบไม่ตรงเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องชาวประชาธิปัตย์มั่นใจนะครับ หรือพี่น้องที่กำลังเดินทางเข้ามาประชาธิปัตย์ มั่นใจได้เลยวันนี้คือประชาธิปัตย์ยุคใหม่ นะครับ รวย เราอยากให้พ่อแม่เรารวย เราอยากให้ปู่ย่าตายายเรารวย แต่ทุกคนเลือกไม่ได้ นี่พี่น้องผมตาดำๆนี่ครับ ทุกคนอยากเกิดมาลูกคนรวยทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้ก็ตีราคา ระหว่างคนรวยกับคนจนมีชีวิตที่ไม่เท่ากัน นี่ในใครรวยบ้างตรงนี้ครับยกมือดิ ในใครจนมั้งครับใครจนมั้ง
เลย พี่น้องครับ ต้องตบมือให้ประชาธิปัตย์ที่ครับ สำหรับต่างลาด พี่น้องรู้ไหม ต่อไปนี้ก็ว่าทำสกายวอล์กเลย